หลังจากที่มดหลับสนิทและส่งเสียงกรนสนั่นก้องไปทั่วป่า ลมหายใจแรงและสม่ำเสมอ เหมือนเด็กที่ไม่เคยรู้จักความระแวง พ่อกับแม่สบตากันสั้นๆก่อนเริ่มแผนการ ก้านกับแววจับเลื่อยคนละฝั่ง วางฟันเลื่อยบนโคนต้นไม้ใหญ่ที่ลูกชายนอนพิงอย่างไม่รู้ชะตากรรม เสียงเหล็กเสียดสีกับเนื้อไม้ดังคลื่นไม่ดังนัก คล้ายกล่อมให้คนหลับไหลยิ่งดิ่งลึก ขี้เลื่อยสีซีดร่วงพราวลงบนดินชื้นเป็นทางยาว กลิ่นไม้สดผสมกลิ่นดินเย็นอบอวล ต้นไม้ใหญ่ที่หลายคนโอบก็ไม่มิด แรงแขนของสองผัวเมียต้องใช้สลับกับการนั่งพิงพัก แววบ่อยครั้งจะชะงักมองลูกชายที่นอนอยู่ใกล้ๆ ขอบตาร้อนเผาแต่ก้านเหลือบตามองแล้วส่งเพียงสายตานิ่งเย็น เหมือนจะบอกในใจว่าจะหยุดไม่ได้ พวกเขาเร่งมืออีกครั้ง ลมหายใจเริ่มถี่ ขาเหนื่อยล้าแต่ใจยิ่งเร่ง ก่อนตะวันตกดินต้องพ้นออกไปจากป่านี้ให้ได้ เลื่อยต่อเนื่องจนรอยแยกเริ่มลึก ป่ารอบข้างเงียบลงอย่างประหลาด ราวกับสิ่งมีชีวิตอื่นหยุดฟัง สองผัวเมียมองหน้ากันแวบหนึ่ง ก่อนออกแรงสุดท้าย จนเสียงปึงดังต่ำในแก่นไม้ ร่างยักษ์ของต้นไม้งนเงียอย่างช้าๆ แล้วถล่มลงด้วยเสียงสนั่นสะเทือนป่าทั้งผืน ฝุ่นฟุ้งใบไม้แห้งลอยคลุ้ง ร่างของมดจมหายไปใต้ลำต้นมหึมา ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีการขยับ มีเพียงความเงียบหนาวสะท้าน การดึงเลื่อยออกจากโคนไม้ ไม่เหลียวมองกลับหลัง สองคนผัวเมียรีบสาวเท้าออกจากป่าอย่างลนลาน ไม่แม้แต่จะเก็บเลื่อยหรือข้าวของ ปล่อยทุกอย่างทิ้งไว้ท่ามกลางความมืดครึ้มของป่าเย็น เหมือนต้องการให้รากไม้และความเงียบ กลืนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ไปตลอดกาล